นั้นใช่ไหม
เพราะว่าสาให้อภัยแล้ว
พูดได้ไหม พร้อมผ่าเมตตาพร้อมข้าพเจ้าสัตเตสัตตา สัตว์ทั้งหลาย ที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดเจ็บเจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อัตเวลาหุนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เว้นเกิดทุกใจทุกใจเลยสุขสีราคาปริหารรังตุ จงเป็นความสุขกายสุขใจ รักษาตรงให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สาธุสาธุ สาธุ